สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับสลิลสนุกสอนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่อง What can you do? can ออกเสียง k a n อ่านว่า can แปลว่า สามารถ หมายถึงสิ่งที่ทำได้ ยกตัวอย่างเช่น Bird can fly แปลว่านกสามารถบินได้ ส่วนคำว่า k a n t อ่านว่า can't หรือ can't ย่อมาจาก can บวก not ที่แปลว่า ไม่สามารถ หมายถึงสิ่งที่ทำไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่น He can't do homework. เขาไม่สามารถทำการบ้านได้ เรามาลองฝึกสร้างประโยคจากคำว่า can ดูนะคะ ในรูปนี้มีเด็กผู้ชายกำลังว่ายน้ำอยู่ ว่ายน้ำภาษาอังกฤษว่า swim ถ้าเขาสามารถว่ายน้ำได้ใช้ประโยคว่า He can swim แปลว่า เขาสามารถว่ายน้ำได้ ถ้าเขาว่ายไม่ได้ ใช้ประโยคว่า He can't swim แปลว่าเขาไม่สามารถว่ายน้ำได้ รูปนี้เป็นผู้ชายขี่จักรยานค่ะ เราแทนผู้ชายว่า he ถ้าเขาสามารถขี่จักรยานได้ เราใช้ประโยคว่า He can ride a bike. ถ้าไม่สามารถขี่ได้ ใช้ประโยคว่า He can't ride a bike. เด็กผู้หญิงกำลังถูพื้น ภาษาอังกฤษว่า mop the floor ถ้าเธอสามารถถูพื้นได้ เราใช้ประโยคว่า She can mop the floor. ถ้าเธอไม่สามารถถูได้ เราใช้ประโยคว่า She can't mop the floor. ในรูปนี้มีเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงกำลังรดน้ำต้นไม้ ภาษาอังกฤษว่า Water the plants. ถ้าเขาทั้งสองคนสามารถรดน้ำต้นไม้ได้ ใช้ประโยคว่า They can water the plants. ถ้าเด็กทั้งสองคนนี้ไม่สามารถรดน้ำต้นไม้ได้ ใช้ประโยคว่า They can't water the plants. ผู้หญิงกำลังล้างจานหลายใบ ถ้าเธอสามารถล้างจานได้ ใช้ประโยคว่า She can wash the dishes. ถ้าเธอไม่สามารถล้างจานได้ ใช้ประโยคว่า She can't wash the dishes. ทำไม dish ต้องเติม es เพราะว่ามีหลายใบนั่นเองนะคะ ในรูปนี้เด็กผู้ชายกำลังเก็บที่นอนอยู่ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า make the bed ถ้าเขาสามารถเก็บที่นอนของเขาเองได้ เราใช้ประโยคว่า he can make the bed ถ้าเกิดว่าเขาไม่สามารถทำได้ เราใช้ประโยคว่า he can't make the bed ในรูปนี้มีนกอยู่ นกบิน ภาษาอังกฤษว่า fly ถ้านกสามารถบินได้ เราใช้ประโยคว่า bird can fly ถ้านกไม่สามารถบินได้ เราใช้ประโยคว่า bird can't fly ในรูปมีเด็กผู้ชายสองคนกำลังวิ่งอยู่ คำว่าวิ่ง ภาษาอังกฤษว่า run ถ้าเขาทั้งสองคนสามารถวิ่งได้ เราใช้ประโยคว่า they can run ถ้าเขาสองคนไม่สามารถวิ่งได้ เราใช้ประโยคว่า they can't run ยังไงกันบ้างคะ ทีนี้นะคะเรามาลองตั้งคำถามกันค่ะ เกี่ยวกับสิ่งที่ทำได้หรือทำไม่ได้ ถ้าเราต้องการถามใครสักคนหนึ่งว่าเขาทำอะไรได้หรือไม่ ให้เราตั้งคำถามว่า What can you do? แปลว่า คุณสามารถทำอะไรได้ เขาก็จะตอบกลับมาค่ะว่า I can ต่อด้วยคำกริยา ว่าเขาสามารถทำอะไรได้ ถ้าเกิดเราพูดถึงคนที่เป็นผู้ชาย เป็นบุรุษที่ 3 เราใช้ประโยคว่า What can he do? แปลว่า เขาสามารถทำอะไรได้ คู่สนทนาของเราก็จะตอบว่า he can ต่อด้วยคำกริยาค่ะ ถ้าเกิดคนที่เราพูดถึงเป็นผู้หญิง เราใช้ประโยคว่า What can she do? แปลว่า เธอสามารถทำอะไรได้ คู่สนทนาของเราก็จะตอบว่า she can ต่อด้วยคำกริยา แปลว่า เธอสามารถทำอะไร ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงสัตว์สิ่งของสถานที่ เราจะแทนด้วยคำว่า it What can it do? แปลว่า มันสามารถทำอะไรได้ คู่สนทนาของเราก็จะตอบว่า it can ต่อด้วยคำกริยาค่ะ ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงบุคคลที่มีหลายคน หรือสัตว์ที่มีหลายตัวสิ่งของที่มีหลายสิ่ง เราจะถามว่า What can they do? พวกเขาสามารถทำอะไรได้ คู่สนทนาของเราก็จะตอบว่า they can ต่อด้วยคำกริยาค่ะ เรามาลองฝึกสร้างประโยคคำถามและคำตอบ จากรูปภาพที่เราเพิ่งเรียนรู้กันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เริ่มโดยภาพที่ 1 ค่ะ What can he do? He can swim.
What can he do? He can ride a bike. What can she do? She can mop the floor. What can they do? They can water the plants. What can she do? She can wash the dishes. What can he do? He can make the bed. What can it do? It can fly. What can they do? They can run. เราได้เรียนรู้การสร้างประโยค การใช้คำถามคำตอบเกี่ยวกับความสามารถ โดยใช้คำว่า can can't กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อยากให้ทุกคนลองนำเอาคำกริยาต่างๆ ที่นอกเหนือจากในบทเรียน ไปลองใช้สร้างประโยคเป็นรูปแบบของตนเองดูค่ะ วันนี้ขอขอบคุณในการรับชม และขอขอบคุณมากๆสำหรับคนที่กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ